สวัสดีค่ะทุกคนแอฟริกาใต้นะคะ อยู่กับพี่กัญญานะคะ ทุกท่านวันนี้พี่กัญญาก็ได้ไปขอไผ่บ้านลูกค้ามานะคะ ทุกคน พี่ก็จะปลูกทำรั้วค่ะท่านผู้ชมที่บ้านนวดแอฟริกาใต้ของเรานะคะ พี่ดำกำลังขุดหลุมให้พี่กัญญานะคะ ส่วนคุณพ่อก็ พัฒนาเจาะ ห้องน้ำต่อไปท่านผู้ชมด้านในนะคะ ก็อยู่ในช่วงการปรับปรุงเหมือนเดิมยังไม่เสร็จท่านผู้ชมกำลังพากันเร่งมือเร่งมือนะคะ ทุกท่านกะว่าจะให้เสร็จกุมภานี้นะคะ อันนี้กอไผ่นะคะ เพื่อความสวยงามท่านผู้ชมก็จะปลูกเป็นแนวรั้วนะคะ แดดร้อนมากท่านผู้ชมวันนี้ พี่ดำ กำลังขุดนะคะ พี่ดำกำลังขุด แนวรั้วข้างกำแพงนะคะ ทุกท่านจะได้บรรยากาศบ้านนวดสปานะคะ ทุกคนตอนนี้ก็ยังไม่เข้าที่นะคะ ก็ยังคงไปเรื่อยๆก็ร้อนท่านผู้ชมก็สงสารพี่ดำอยู่นะ อ่ะหลุมแรกท่านผู้ชมอ้าวได้แล้วค่ะ ได้แล้วนะคะ ก็หนึ่งไม้บรรทัดนะคะ ตามที่ดูคลิปวิดีโอจากช่อง YouTube ที่เขาแนะนำมานะคะทุกคน โอ้ยร้อน สงสารพี่ดำนะคะ ก็ทำไปลงไปแล้วค่ะท่านผู้ชม ต้นไผ่งามไม้ประดับบ้านนวดแอฟริกาใต้นะคะ ต้นแรกของเราวันนี้พี่ดำก็ทำการเพาะปลูกให้พี่กัญญานะคะ ทุกคนได้ประมาณสิบหลุมนะคะ ทุกท่านก็จะทำเป็นแนวการแนวกั้นรั้วนะคะ ทุกคนก็ยิงยาวตรงดิ่งขึ้นไปเลยค่ะท่านผู้ชม ก็ปลูกง่ายๆสบายๆไม่มีสูตรอะไรนะคะ ทุกท่าน ก็ ลงปุ๋ยลงพื้น ลงขี้เถ้าฆ่าเชื้อแค่นั้นเองท่านผู้ชมพี่ว่าไผ่ปลูกง่ายนะคะ เดี๋ยวมันก็ขึ้นเองท่านผู้ชม ไปเรื่อยๆนะคะสองค่ะท่านผู้ชมลงไปอีกแล้วนะคะทำเอียงๆเฉยๆหน่อยพี่ดำห้ามตั้งตรงนะคะ ปลูกไผ่ใหม่ก็ สี่สิบห้าองศาเข้าไว้ค่ะทุกท่าน ต้นสุดท้ายค่ะท่านผู้ชมเป็นอันว่าเสร็จนะคะ มาชมผลงานกันดีกว่าท่านผู้ชม ยังไม่ได้ทันรดน้ำพรวนดินอะไรนะคะท่านผู้ชมตื่นเต้นมากๆนะคะ ก็ลงของใหม่ก็แบบนี้แหละท่านผู้ชมเนาะ พี่กัญญาก็ รู้สึกตื่นเต้นดีใจนะคะ ก็ได้ทำสิ่งที่ชอบนะคะ ทุกคนแล้วก็ต้นไม้ที่ให้ร่มให้เงานะคะ ทุก ทุกท่านแล้วก็เป็นรั้วกั้นสีเขียวๆฝั่งตรงข้ามได้ดีนะคะ ทุกคน โอเค